มื้อนี้มาเยี่ยมแม่หวานแม่หวานบ่สบายบ่ได้มาสัมภาษณ์เป็นปีแล้วตั้งแต่แม่หวานไปขายสลากอยู่พัทยาเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปจักเดือนแล้ว
บ่ได้ไปเดือนเดือนนี้แหละเดือนที่สองเดือนมกราเดือนกุมภาแม่นเดือนกุมภาบ่เดือน
อืม จ้ะ เดือนนี้เดือนมกรา
เดือนมกราเออบ่ได้บ่ได้ไปแต่ธันวา มกรา
จ้ะ
อืม
สองเดือนแล้ว
จำเดือนบ่ได้ดีแต่ปากบ่เบี้ยวนะ
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซี้เพิ่นบ่สบาย
ตีนแม่น ที่ที่แรกปวดปวดท้ายทอย
จ้ะ
บัดนี้ก็ร้าว
จากจากคนปกติอยู่ดีดี
แม่นร้าวลงมาอั่นแขนมาไหล่นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นรอยๆนำขายามเราย่างเป็นรอยไปเลยแหม
เอาคนดีๆเนี่ยนะ
แม่นขายเลข
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแม่หวานจะเป็นอัมพาตพะนะเอา
ดีแต่อั่น
แต่กี้คือไปย่างขายสลากกินแบ่งอยู่พัทยาอยู่กับฝรั่งพุ่น
แม่นจ้ะแม่น
เอา
มื้อมื้อสิเป็นน่ะขายหวยเบิดแล้วทั้งหมดอะเหลืออยู่สี่คู่นี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้พอแต่ฝรั่งเหมาแล้วเลยสิยืนบ่อยู่ฝรั่งเลยอุ้มไปนั่งโต๊ะ
จ้า
พอนั่งโต๊ะแล้วก็เป็นเย็นเย็นขึ้นมาเลยเย็นเย็นเย็น
เอา
ก็ไปถามหมอเขาก็ว่าเป็นที่แรกเขาส่งกลับมา
จ้า
ว่าบ่เป็นหยังเป็นโรคกระดูกอิหยังนี่ล่ะเลยมานอนอยู่ห้องก็บ่ดีขึ้นก็เลยไปอีกบัดนี้ก็เลยไปบางละมุงหมอก็เลยสแกนสมองเลยว่าเส้นเลือดตีบอยู่หม้องสำคัญ
เอา
นิดเดียวเขาเอาให้เบิ่งเลยจุดเดียวน้อยๆแต่ว่ามันหั้งเป็นอยู่หม้องสำคัญอยู่หม้องแกนกลางสมองอิหยังนี่ล่ะ
เอา อื
ก็เลยย่างบ่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้บำบัดคืนมาแล้วล่ะ
ม อืม
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่นจ้าขอบคุณค่ะ
ให้หายไวๆเด้ อมันอยู่ที่กำลังใจนำเนาะ
อืม
อยู่กำลังใจสิ่งแวดล้อมนำเนาะ
อืมก็สู้เอาเองน่ะกำลังใจก็บ่เท่าใดดอก
แม่นเราต้องช่วยตัวเองนำ
<laughs> เราต้องสู้
เราต้องสู้ถ้าเราบ่สู้เราสิเป็นภาระคนอื่น
เออ ใช่
แม่หวานกับนนทิยาเป็นเพื่อน
บ่มีผู้ใดช่วยเราได้ดอกนอกจากตัวเราเอง
ใช่ใช่
คนอื่นพ่อแม่พี่น้องช่วยได้แค่มาเบิ่งมาเฮ็ดให้กินนิดนิดหน่อยหน่อย
จ้า
เราต้องสู้ด้วยตัวเอง
แม่นเราจั่งสิเซาเราจั่งเราจั่งจะหายจะหายแล้วจะบ่ได้เป็นภาระคนอื่นเออดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวสิมาแวะบ่อยๆเนาะ
อือสู้ตอนแรกก็ดิกบ่ได้เดะนี่ บัดนี้ก็ยกได้ แม่น จ้า
เป็นกำลังใจเพิ่นเป็นเพื่อนกันกับนนทิยาได้ยินข่าวว่าฝันฝันจั่งใดแบ่งปัน
อืม
เอฟ ซี แหน่จักปีที่แล้วหรือปีสองปีเคยมาสัมภาษณ์แม่หวานอยู่
ก็ เออก็นอนอยู่ก็ก็ฝันว่าอันเอาเอาจ้อๆเลยเนาะบ่บ่ได้เล่ายาวดอกว่าเขาเอิ้นมาบอกว่าให้มาเบิ่งหวยแหน่ว่าซั้น
ฝันแต่มื้อใดแม่หวาน
ฝันได้สี่มื้อนี่ล่ะแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
อยู่ไสล่ะลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อยู่นำพ่อใหญ่แอก
อ๋ออยู่นำพ่อบ้านพ่อบ้านไปตลาดบ่ทันมาอืมดึงไว้แล้วแม่นบ่
แม่น จ้ะดึงไว้ฝันว่าอั่นเขามาบอกว่าอัน คือจั่งพ่อหรือแต่ว่าแม่นี่ล่ะก็เป็นเรือนรางมาบอกว่าให้มาเบิ่งเบิ่งเลขอยู่ในช่องนี่ก็เลยชะโงกคอไปเบิ่งบัดนี้มันเลยเป็นเป็นก้ำกึ่งก็บ่ชัดเจนดอกเป็นคือเลขสองแปดหกนี่ล่ะก็เลยดึงลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าลอตเตอรี่น่ะบ่ได้สองแปดหกเดะได้สามแปดหก
อืม
<laughs> เพราะว่ามันบ่มีก็เลย
มันอันเลขเพิ่นให้ไปเบิ่งอยู่ในช่องมันเป็นตัวสีแดงหรือตัวสีดำ
บ่บ่บ่แดงนี่เป็นเลือนลางมันเป็นบ่ชัดเจนแต่ว่าก็เลยสิซื้อเบิ่งห่าเที่ยถูก
สองแปดหก
อืมเพิ่นก็เห็นชัดอยู่
ฝันได้สี่มื้อแล้ว
แม่นแล้วก็บ่ฝันอีกเลยบ่ฝันหยังอีก
อืม
มีแต่นอนแล้วก็ตื่นกลางดึกซื่อๆอืม
ก็หั้นแหล้วบ่สบายมีเวลาพักผ่อนต้องมีเวลาฝันหลายเนาะอืมตัดให้สองหกแปดสองหก
ไปขายลอตเตอรี่ก็ขายดี
กำลังดวงกำลังรุ่งเนาะ
อืม
คนเรานี่บ่แน่นอนเด้อพี่น้อง
อืม
อยู่ๆก็เป็นจากคนคนแข็งแรงบ่เป็นหยังเนาะ
ใช่ไม่เคยเป็นอะไรเลย
ปกติก็เป็นแค่เบาหวานแม่นบ่
แม้นเป็นเบาหวานก็ก็เบิ่งตรวจตรวจน้ำตาลทุกอาทิตย์ดิหมอก็ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเบาหวานนะ
อืม
มันเกี่ยวกับร่างกายของเราเพราะว่าอะไรนะหมอที่บางละมุงก็บอกว่าคุณรับวัคซีนหรือเปล่าถ้ารับวัคซีนบางทีมันไม่ถูกก็มีคนนะ
อ๋อ
อืม
ตอนตอนนั้นได้ฉีดวัคซีนบ่
แม่น
อืมฉีดจักเข็ม
สอง
อืม
แอคตาแอคตาซิลิก้า
กันบ่กันกลับหัวบ่นี่สองแปดหกเป็นสองแปดเก้าบ่
แต่ว่าได้เป็นสามแปดหกแทนบ่คะแม่ ตอนแม่ซื้อมา
จ้า แม่ซื้อมาสามแปดหกบ่ได้มันบ่มีแม่ลอตเตอรี่สองแปด
เพิ่นฝันสองแปดหกแต่ว่าคันมันกันก็สิกันแค่สองแปดเก้าแม่นบ่กันกลับหัวหรือจั่งใดแม่หวานเคยฝันแล้วเลขหกมันเคย
บ่บ่เคยกันเลยมีแต่มีแต่ซื้อตรงๆเลย
บ่เคยฝันแล้วอั่นมันบ่เคยกลับหัวแม่นบ่กลับ
บ่ตอนนั้นฝันได้เก้าหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งห้าตรงๆเลยถือตอนที่ว่าถูกแสนหกอะ
อืมเราเคยถูกเลขสามตัวเป็นแสนเด้อพี่น้อง
ก็ตรงๆเลย
นอน
งวดนี้เพิ่นฝัน
แม่ก็ว่าอิหยังก็น้อ
แล้วก็ตอนหนึ่งก็
หกสาม
สี่หนึ่งหนึ่งบ่ที่ว่าถูกหลายปีแล้วถูกหกแสนพู้นเด้อ
หกสาม
อืมงวดสี่หนึ่งหนึ่งแม่หวานได้หกแสน
ก็ได้รถกระบะคันหนึ่ง
เพิ่นน่ะเพิ่นเคยฝันถูก
จากนั้นแต่ว่าสิเป็นคนฝันฝันยากแล้วก็ฝันโดนจั่งฝัน
อื
แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแม่นบ่งวดนี้เพราะว่าตัวเองก็บ่สบายนำ
ม ก็บ่แน่ล่ะเนาะเผื่อได้ทุกขลาภเอ๊ะเพิ่นโฆษณานู่นปิดไว้ก่อนนู่นอ๋อแม่หวานเวลาแม่หวานซื้อนี่สิซื้อหนักแม่นบ่
อืม
เป็นคนซื้อแบบ
อืมถ้าถ้าซื้อก็
ใครได้สามสี่แสนนี่ซื้อหลายอยู่เดะจั่งได้ปานนั้นเนาะ
ซื้อหกแสนตอนนั้นเบิดสามพันหนึ่งเด้เพราะ
ถูกหกแสน
เออเพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวเนาะ
เลขสามตัว
บัดนี้ซื้อเก้าหนึ่งห้าซื้อสี่ร้อยบ่ได้กลับบ่ได้ตูดบ่ได้หยัง
อืม
ก็คือถูก
ได้ยินแต่ข่าวถูกเลขสามตัว
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
หลายงวดแต่ว่าเราบ่หลายงวดแล้วแต่โดนแล้วแต่ว่าเราบ่ค่อยซื้อบ่อยๆ
อืม แม่น
ยามฝันจั่งซื้อถ้าบ่ฝันนี่สิบ่ซื้อ
แม่นถ้าบ่ฝันสิบ่ซื้อเลยเลข
แล้ววันนี้ดึงสลากไว้แล้วฝันดีบ่
บ่ทันได้ฝันอยู่ซื่อๆเลย
หาสองแปดหกบ่ได้ได้แต่สามแปดหกอืมแต่ว่าเพิ่นฝันเห็นเลขนี่ฝันเป็นสองแปดหกเด้อค่ะ
แม่น บ่รู้ว่าสิแม่นบ่ก็ก็ลองก็ลอง
อืม
พิจารณาเบิ่ง
ตัดให้แล้วสองแปดสองหกแปดหก
อืมแต่ว่าแม่น่ะซื้อหวยน่ะบ่ค่อยตัด ซื้อตรงๆไปเลยถูกก็ถูกบ่ถูกก็แล้วไป
อันเคยฝันแล้วมันออกลาวเคยมีบ่
บ่รู้จักเลขลาวเดะ
อ๋อบ่รู้จัก <laughs> สิซื้อแต่เลขไทยเลขลาวบ่
เออคันซื้อรุ่นรุ่นรุ่นบ่ซื้อ
แม่น
ซื้อ
ซื้อแต่ไทยตัวเดียว
บ่รู้จักเลขลาว
นะคะ
บ่บ่ค่อยแสวงหาเล่นคักปานนั้นนะ
จ้า
นอกจากว่าเออเขามาขายลอตเตอรี่สงสารเขาสิดึงไว้ ดึงก็ถูกโดยบังเอิญก็มีอยู่หลายเทื่อ
อื มถูกถูกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
คือจุดประสงค์เราอยากซอยซื้อ มันมาถูกอืม
อืม อืม แต่ตอนนี้น่ะฝันฝันได้สี่มื้อแล้วแต่ว่าบ่ได้เว้าให้ยายหอมฟัง
อ๋อป้าหอมก็มาเฝ้าอยู่แต่ว่า
ก็เลยยะเออย้านห่าเที่ยมันบ่ถูกย้านเอื้อยบ่อันนั้นย้านเอื้อยเบิดหลายก็เลยบ่
เนี่ยแสดงว่าบ่ทันเว้าผู้ใดฟัง
บ่
เว้าแต่ให้ เอฟ ซี นี่
แม่นแต่ย่านี่ก็ทันได้เว้าเดะ
อืม
บ่ถือหยอดอยู่พอปานนี้
<laughs> คันนนทิยาบ่มานี่ก็บ่เว้าตอนนี้ว่าฝัน
บ่บ่เว้าเลยก็
ถือบ่ถือก็หยอดอยู่
พ่อบ้านก็ แต่ว่า
พ่อบ้านก็บ่รู้จักแต่รู้อยู่ว่าซื้อ
พอปานนี้
รู้อยู่ว่าซื้อเลขแต่ว่าบ่รู้ว่ามาแต่ไส
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งว่าตัวใด
อืม
เลาก็บ่ใส่ใจเดะเงียบ
เฮานั่งอยู่สิเฮาต้องบำบัดแม่นบ่
แม่น
ยามเช้าออกกำลังกายบ่
ออกมีจักรยานปั่นมาไว้
อ๋อปั่นจักรยาน
ปั่นปั่นปั่น
กินอิหยังบำรุงเพิ่นให้กินหยัง
โปรซื้อโปรตีนมาแพงอยู่เดะโปรตีนแล้วก็น้ำมันเบต้าออยล์โอ้หลายอย่าง
อืม
หมดเงินเป็นหมื่นล่ะ
อืม
แต่ซื้ออาหารมาบำรุง
บ่เป็นหยังดอกถ้าเราบ่เป็นหยังร่างกายแข็งแรงหาได้หลายกว่าหมื่นหาได้เป็นแสนเป็นล้านบ่ต้องหวงเงิน
บำรุงกล้ามเนื้อ แม่น โอ้ไปขายลอตเตอรี่ก็ได้เดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นพู้นเด้อ
ซื้อมากินบ่ต้อง ได้แล้วลูกน้องหลายเนาะ
อืมบ่เฉพาะเจ้าของขายผู้เดียว
บ่
ลูกน้องบ่เกี่ยว
เดือนเดือนหนึ่งมีสองงวด
แม่นถามไอ้นายเบิ่งตั่วขายดี
อืม
แต่ก็เป็นว่าดวงคืนขึ้น
ไปขายนำฝรั่ง
แม่น
อืม
ไปขายนำเซอร์พี
<laughs> จั่งใดบุบ่จักเพิ่นไปขายเลขอยู่พัทยาเดี๋ยวนี้บ่สบายมาอยู่บ้าน ปกติมาหาแม่หวานบ่
ฝรั่งโทรมาหาอยู่เดะ
บ่
เออว่าอยู่หายไปไหนก็เว้าเว้าภาษาฝรั่งนั่นล่ะ
อืม
เลยว่าบ่สบาย
อ้าวมาอีกแล้วพี่น้องเพิ่นโฆษณาเบอร์เลือกตั้งอ้าวตามนี้เลยขอบคุณแม่หวานหลายๆที่แบ่งปันให้ เอฟซี
จ้าขอบคุณค่ะ
โชคดีกับแนวทางของแม่หวานนะคะ